เดี๋ยวผมจะลอง แกล้งเข้าไปตะโกนนะ เดี๋ยวผมจะแกล้งเข้าไปตะโกน ทาซาน ตกใจเลยขนาดนั้น
เป็นไรเนี่ย
ทาซานยังไม่ไปเหรอ ทาซานมึนอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรกันนะ
กินเห็ดเมาเปล่า
ทาซานเป็นไร
เอา
อ้าวเป็นอะไรกันวะ
ทานเป็นไร
เป็นไรกันอะกินอะไรมา
เอาเอาพี่ยม
เอาดูพี่ยมเอาดูพี่ยม ทาซาน กินอะไรกันมาเนี่ย เฮ้ยสงสัยต้องไปอาบน้ำแล้วมั้งโดนน้ำเย็นอะดีขึ้นแน่นอน
อาจารย์กินอะไรกันมา
ทาซานไปกินอะไรมาเนี่ยเหมือนคนเมาเหล้าเลย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ทาซาน เป็นไรอ่ะ ปกติเนี่ยพวกเรามาเนี่ยเจอทาซานทาซานจะวัดสวัสดีพวกเรานะ กับพี่ยมอ่ะรอบเนี้ยเหมือน ดูเขาว่ามั่วเลย
เฮ้ย ทางนี้
ฝั่งนี้
เอา
ทาซานไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
เอาเอา อาจารย์เป็นไร
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงนะ สี่โมง กว่าๆจะห้าโมงละ ผมต้องรีบมานะเพราะว่า จากที่ผมได้ดูคลิปน้องนนท์หรือว่าน้องวัดนะ ที่มาหาน้องทาซานอ่ะ เหมือนแบบว่าน้องทาซานเนี่ยกำลังจะรออะไรบางอย่างนะ ผมคิดไปคิดมาแล้วเหมือนว่าน้องทาซานเนี่ย กำลังจะรอผมนะทุกคนแล้วเขากำลังจะพูดอะไรกับผมบางอย่างนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยน่าจะเดินทาง แล้วนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอน้องหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยมาสายหรือว่ามาช้าหรือเปล่า แต่ผมมาก่อนนะวันเนี้ยวันเนี้ย เราทั้งหมดเนี่ยมีทั้งน้องนนท์น้องนันแล้วก็น้องวัดเนี่ย ทั้งสี่คนนะ วันเนี้ย จะลองมาคุยกับน้องทาซานนะ แล้วถ้าวันนี้นะ ได้เจอพ่อน้องทาซานนะพวกเราเนี่ยจะลองขอร้องพ่อน้องทาซานว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนยังไม่ต้องเดินทางได้ไหมเพราะว่ามันเปียกเดินไปก็เปียกเพราะว่าฝนมันตกทั้งวันเลยนะครับ ผมจะลองไปขอร้องอะไรแบบนี้ดูนะทุกคน ก็ยังไงทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับเดี๋ยว ก่อนที่ผมจะให้ทุกคนดูน้องๆนะ วันนี้เนี่ยพวกเราได้ซื้อ ขนมเนี่ยทั้งขนมทั้งน้ำอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ซื้อมาฝากนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ได้ซื้อข้าวมาสองกล่องด้วยนะครับผมเพราะว่า มาแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องติดไม้ติดมือกันมาด้วยนะ นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นนี้นะครับ น้องเป็นคนซื้อนะน้องวัดเป็นคนซื้อนะครับวันนี้เนี่ยผมก็รีบเร่งมานะครับผมนี่ อันนี้ก็น้องวัดเป็นคนซื้อนะพวกขนมพวกน้ำเนี่ยปกติผมมาจะติดไม้ติดมือแต่วันนี้เนี่ยผมรีบมานะทุกคนครับ อ่าทุกคนครับ ไหนๆก็มาถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยว ผมจะให้น้องๆแต่ละท่านเนี่ย เข้ามาแนะนำช่องแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะมา
ก็กลับสวัสดีครับจากช่องน้องนนท์อานนท์นะครับ
สวัสดีครับน้องนันท้าพิสูจน์ครับ
นี่ทุกคนวันนี้เพราะว่าพวกเราเนี่ยรีบนะมาเร็ว
ครับผมจากช่องวัดผาหลอนครับผม
ใช่น้องนนท์เนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าแทบไม่ทันนะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยผมมาถึงก่อนแล้วก็น้องก็เพิ่งขี่รถกันมาถึงนะทุกคนเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเข้าไปในป่าแล้วก็จะลองไปหาทาซานกับพี่โยมนะแล้วก็จะไปลอง ให้ทาซานเนี่ย แบบว่าคุยกับพ่อเขาดูนะถ้ารู้เรื่องอ่ะจะลองขอร้องว่า ไม่ให้ไปได้ไหมช่วงเนี้ยเพราะมันเป็นช่วงหน้าฝนนะเพราะว่าไปก็มันก็ไกลอยู่นะทุกคนจากที่ผมเนี่ยได้เดินไปนะ อีกอย่างผมกลัวว่าฝนตกแล้วเขาจะเปียกเขาจะไม่สบายอะไรกันแบบนี้นะพวกเราก็เป็นห่วงวันนี้พวกเราก็มากันทั้งสี่คนเลยนะจะลองมาขอร้องพ่อน้องทาซานนะทุกคนถ้ายังไงก็จะลืมเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสี่คนด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดติดตามอย่าข้ามโฆษณาทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยครับไป
ครับตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ช้างนะครับผมก็ให้เป็นนมนำหน้าแล้วนะครับ เป็นน้ำครับที่เด็กแฟงก็
นี่นะครับผม
อยู่ข้างหลังผมนะ
วันนี้ก็
ตอนนี้ผมก็ได้เอาข้าว มาให้น้องทาซานด้วยนะครับสองนะครับผม
อยู่ช่อง นนท์อานนท์นะครับผมอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วย
ขนมแล้วก็น้ำนะ
ก็พี่แฟงนะทุกคน
ก็อย่าลืมติดตามเป็นนมด้วยนะครับผม
ก็ หาหล่อนะครับผม
มาเดินดีๆนะเมื่อวานลื่นตรงนี้
เนี่ยตรงเนี้ยลื่นจัดเลย
ใช่เนี่ยมันลื่นอ่ะตรงนี้
นี่ก็มีข้าวข้าวกล่องแล้วก็ขนมมา มาให้พ่อนะครับ พ่อนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับ โอเค
เจออีกเปล่าควะ เย็นเนี่ย
ฮะ
เย็นเนี่ยพี่ว่านะรู้สึกแปลกๆว่ะ
ใช่
หรือว่าน้องไปแต่ว่ารอบสุดท้ายที่พวกเองมาเนี่ย น้องยังอยู่ใช่ไหมควาที่มาให้
ใช่
เค เอฟ ซี อ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ วันนี้เงียบแปลกๆเนาะพี่ชักเนาะ
สวัสดีครับ
เงียบดิ
ปกติไปมาก็ต้องแบบเจออยู่บนต้นดีต้นไม้
ใช่
เดินดีๆนะตรงนี้ลื่นมาก
ลื่นไม่ว่ายุงเยอะมากตอนเนี้ย
ครับ
อืม
เวลาห้าโมงจะหกโมงแล้วเนี่ย
อุ้ยลื่นว่ะน้องวัด
อืม
เดินดีๆนะ
ไปเดี๋ยวนะพี่ครับผม
เดินไม่ดีนี่
นี่เป็นตรงนี้
ล้มแน่นอน
มันมันน้ำ
ลงยากขึ้นยาก
มันน้ำจะมันน้ำจะขึ้นสูงตรงเนี้ย
น้ำมันขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าฝนตกทั้งวัน น้องนนท์ก็รีบมาเลยนะผมบอกน้องว่าเฮ้ยพวกเรารีบไปดูกันไหมเผื่อน้องเนี่ยยังอยู่นะอะไรแบบเนี้ย น้ำลึกขึ้นนะทุกคนเนี่ย
นี่เราต้องไป
ต้องใส่กางเกงขาสั้นทุกคนอ่ะ
วันที่ผมมานี่
ใส่กางเกงขายาวไม่ได้นะ
ทางหัวข่าวเลยนี่
เพราะว่าน้ำมันแรงดูแบบนี้แหละ
น้องหัวข่าวเลย โอ้
มีร่องรอยป่ะ ฮะ แล้วก็มาฝนตกๆแบบนี้ในป่าเนี่ย ยุงเยอะมากทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนในหมู่บ้านผมเนี่ยเขาเนี่ยเป็นไข้เลือดออกกันเยอะมากๆเลยนะครับ โดนยุงป่า
วันนี้เงียบมากพี่แฟรงค์
อะไรแบบเนี้ยฮะ
วันนี้เงียบมากเลย
เงียบเหรอ
เงียบมากเลย
ฝนมันตกน้องอาจจะไม่ลงมาหรือเปล่าหรือว่าไปแล้วแค่นั้นแหละ มีสองทางฝนตกไม่ลงมา
ว่าไง
ฮะ ยังนอนอยู่ เนี่ยพวกเรามาบุกมาเซอร์ไพรส์กันเลยอ่ะ นี่ หลับอยู่นี่วะ ปะปะปะ เดี๋ยวผมจะลอง แกล้งเข้าไปตะโกนนะ เดี๋ยวผมจะแกล้งเข้าไปตะโกน ทาซาน ตกใจเลยขนาดนั้น
เป็นไรเนี่ย
ทาซานยังไม่ไปเหรอ ทาซานมึนอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรกันนะ
กินเห็นเมาเปล่า
ทาซานเป็นไร
เอา
อ้าวเป็นอะไรกันวะ
ทำเป็นไร
เป็นไรกันอะกินอะไรมา
เอา
เอาดูพี่ยมเอาดูพี่ยม
เอา
ทาซาน
อืม
กินอะไรกันมาเนี่ย
อืม
เฮ้ยสงสัยต้องไปอาบน้ำแล้วมั้งโดนน้ำเย็นอะดีขึ้นแน่นอน
อ๋อ
อาจารย์กินอะไรกันมา
อืม
ทาซานไปกินอะไรมาเนี่ยเหมือนคนเมาเหล้าเลย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ทาซาน
อืม
เป็นไรอ่ะ ปกติเนี่ยพวกเรามาเนี่ยเจอทาซานทาซานจะวัดสวัสดีพวกเรานะ
อืม อืม
กับพี่โยมอะรอบเนี้ยเหมือน
สวัสดีครับ
ดูเขาว่ามั่วเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เอา
ทาซานไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
เอาเอา
สวัสดีครับ
ยอมไม่ได้
อาจารย์เป็นไร
ยอม
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับ
พี่แฟงอยู่นี่พี่แฟงอยู่นี่
แหวงอยู่นู่น แหวงอยู่นู่น
พี่แฟงอยู่นี่
สวัสดีครับ
ครับ
อืม
ไปไปกินอะไรมาน้องทาซาน ฮะ
จะจะ กินเห็ดอะไรไม่รู้
ไปกินเห็ด
ใช่
ใครทำกับข้าวให้กินล่ะ
พี่ดม
พี่โยม
พี่โยม
อ้าว
ต้มแต่ พี่ดมต้มแต่มาม่า
พี่โยมต้มต้มใส่มาม่า
ใช่แต่จะจำต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องๆพี่ว่ามาตั้งกล้องตรงนี้ดีกว่ามั้ง พี่ว่ามาคุยกับ
พี่ดมมันพี่ดม
ฟ้าอุ้ย ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยอาการน้องทาร์ซานกับพี่โยมเนี่ยน่าเป็นห่วงนะ ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนจะกินอะไรเข้าไปแบบผิดสำแดงหรือเปล่าเหมือนเมา คล้ายๆคนเมาเหล้าเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยน้องทาร์ซานนอนในต้นไม้ผมกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์นะ น้องตกลงมามือดูดิมือไม้สั่นเลย เดี๋ยวให้น้องตั้งสติก่อนดีกว่านะ เขาจะรู้ไหมเนี่ยพวกเราเอาของมาฝากเนี่ย
อืม
ดูพี่โยมดิทิ้งตัวเลยอะ
อืม อืม
ดูพี่โยม พี่โยม เมาไหม พี่โยมหาเห็ดอะไรมากินอ่ะ สีอะไร
อืมสีแดง
เข้าใจสีไหม
สีแดง
สีแดง
โอ้สีแดง
สีแดง
โอ้โห
อืม
เห็ดเมาพันธุ์ดีเลยบ้านผมนั่นน่ะเห็ดสีแดงน่ะทุกคน
โอ้โห
อือหือ เห็ดเมาชั้นดีเลยนะสีแดงเนี่ยบ้านผมเขาไม่กล้ากินกันนะครับ เคยมีประวัติเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ย ดูดิดูดิวิ่งชนมั่วเลยมันมีชาวบ้านเนี่ยเขากินเห็ดแดงนะแล้วอยู่ๆเนี่ยเขาเมาอาการเนี่ย
อุ้ย
แล้วก็สุดท้ายเขาก็
อุ้ยครับอุ้ย
ตุยไปเลยนะทุกคน ดูทาซานที่ไปมั่วเลย
สถานฝั่งนี้ไม่ได้นะนะ
ต้องอยู่นิ่งๆก่อนอย่าเดิน
ทาซาน ทาซานพี่แฟงว่ามาอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่ามั้ง อย่าเพิ่งไปหาเดินมั่วซั่วเดี๋ยวหล่นจากต้นไม้
เฮ้ย
นั่นหล่นจนได้ นั่นเมาเมา ทาซานพี่โยมมานั่งมานั่งดีกว่า ดูหามุดอะไรมั่วซั่วไม่รู้นะ
อืมผม
ดูดิ
เหมือนน่าจะกินเห็ดสีแดงโดนนะ
หามุดหาขวิดอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนดูดิ
โอ้โห
เหมือนวัวป่าเลยอะ ดู หรือว่าจะเป็นบ้าวะ กินเห็ดพวกเนี้ย
อืม
น่ากลัวนะ
แล้วมีแบบยาแก้พิษไหม
มันไม่มี
ไม่ต้อง อืม
เดี๋ยวลิ้นมันน่าจะให้อีกมั้ง
ดูดู
ไม่ต้องโดนนะ
ทาซาน
ลองพาไปอาบน้ำตอนเช้า
ทาซาน ทาซานกินไปนานยังอะ
มันจะคุยไม่รู้เรื่องเลย
คุยไม่รู้เรื่องเลยอะ เดี๋ยวนั่งนั่งกันก่อน น้องทาซานได้ยินพี่แฟงพูดป่ะ
อุ้ย
ทาซานนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆไม่ต้องเดิน ถ้าเดินมันจะทำให้มึนหัว
อืม
เออนอนลงไป
อืม อืม อืม
เหมือนว่าจะเมาเหมือนคล้ายๆเมาเหล้าเลยนะ
อืม
สิบเอ็ดปีที่แล้วมีชาวบ้านนี่แหละแบบนี้แหละทุกคนที่เขากินเห็ดสีแดงเป็นเห็ดเมาเนี่ยเขามีอาการเหมือนคนเมาเหล้าเลยสุดท้ายเนี่ยตุยนะ
อะไรกัน
อยู่ไม่ได้นะครับ
อืม
อ๋อ น้องนนท์
น้ำ
เอาน้ำเปล่าไปให้กินดิ
ได้
ลืมลืมลืม ให้ทาซานกินอ่ะ ให้กินน้ำ กรอกเข้าไปเลยกรอกเข้าไปเยอะๆ
แล้วก็บอกให้อ้วก
อืมต้องให้อ้วกอ่ะ
นี่นี่พี่ยมเนี่ย ยม อะไรวะพี่ฟัง
เหมือนเมาเหล้า
เฮ้ยใจเย็นพี่ยมพี่ยมใจเย็น
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
ใจเย็นพี่ยม
พี่โยม
เดี๋ยวลาได้อ่ะ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
แบบนี้นะ
นั่ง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 
ทาซานนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ดูพี่โยม
อ๋อ
อ่าพี่โยมก็โดด
คือเขาจะหิวได้ป่ะวันนี้เขาไม่ได้กินอะไรเลย
นี่นี่ถือข้าวมาให้
เขาบอกเขากินข้าวเมื่อเช้าไง
ถือข้าวเปล่า
นี่ครับ ราคา
เขาจะกินข้าวลงหรือเปล่าเขามึนหัวอย่างเงี้ย
พี่สวัสดีครับ
เกียร์เกียร์
พี่สวัสดีครับ
เกียร์
อืม
เขาคุ
พี่ครับ
อ่ะเกียร์เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างมือก่อนนะดิ
ไปเดี๋ยว
ใช่
ไปไปกินข้าวง่อยดีกว่าไปตาตาไป
ไปกินในริมห้วยไหม
ไปนั่นถือกองดิ
รู้สึกจะไม่ไหวด้วย
ของไป
ไปไปในริมห้วยดีกว่าพี่โยมไป
อืม
ไปพี่โยม ไปพี่โยมเดินไป ทุกคนครับเหมือนน้องทาซานกับพี่โยมเนี่ยจะเมานะ
เฮ้ยพี่พี่ยม
พี่โยมแม่งเดินสเละเดะปะหมดเลยวะ
พี่ยม
อุ้ย น่ากลัวนะ
พี่โยนที่
ดูพี่โยมดูพี่โยมพี่โยม
อย่าวิ่ง
ดูพี่โยมวิ่งไปกระโจนน้ำเลยอะ
ใจเย็นใจเย็นตาตาใจเย็นค่อยๆเดิน
เออลองให้อาบน้ำล้างตัวดิเพราะว่าน้ำมันเย็นจัดแบบเนี้ย เพื่ออะไรจะดีขึ้นนะ เพื่ออะไรจะดีขึ้น เอออาบเข้าไป ได้เหรอพี่
เป็นไงดีขึ้นไหมตาตา
ทาซานไปเล่นน้ำก่อนไปเดี๋ยวค่อยกินข้าวเดี๋ยวอ้วกมืนหัวอีกไป เชื่อพี่แฟง ล้างไม้ล้างมือโอเค เนื้อตัวมอมแมมหมดแล้วทาซาน ทาซานเหมือนคุยไม่รู้เรื่องเลยเหมือนคนโดนของไปเลยอ่ะนี่พี่โยมด้วย ยืน ยืนมึนยืนเอ่อเลยวะ เดี๋ยวผมว่านะทุกคนลองอาบน้ำดีไหม
มันมึนแล้ว
ฝนแม่งก็เริ่มมาแล้วเนี่ย
อืม
ทาซานพี่แฟงว่าลองอาบน้ำเลย พี่แฟงน่าจะดีขึ้น
พี่ยงอาบน้ำเลยพี่ยง
ดูดูดู
เฮ้ย
เห็ดเห็ดมันทำพิษขนาดนี้เลยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ย
ดู ทุกคนนะดูดิเหมือนกลายเป็นบ้าเลยอ่ะกินเห็ดดูดิ จากที่มาเนี่ยทาซานจะคุยกับพวกเรานะ
อุ้ย
จะคุยจะเล่นกับพวกเรานั้นตอนนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมละ
พี่โด
ใช่ ทาซานแทบไม่พูดเลยนะทุกคน
พี่โด พี่แจ๊ค
อืม
ดีขึ้นยัง
ไปไหน
ว่าทาซานง่ายทาซานจำไม่ได้เหรอ
อืม
พี่แฟรงค์มาหาทาซานดีขึ้นยัง
เข้ามาได้ไหน
ดีขึ้นยังทาซาน
พี่ฟังสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
พี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
พี่น้อยสวัสดีครับพี่นาย
ไม่ดีครับ
น่าจะดีขึ้นแล้วทุกคน
สวัสดีครับ
หิวข้าวเปล่า
สวัสดีขึ้นละ
ทาซานหิวข้าวไหม
อืม
อ่ะกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้น้องๆกินข้าวเนี่ยนั่งกินข้าวเลยเดี๋ยวฝนตกแล้ว
นี่ นี่เขากอง
จ้า
โอเคทาซานพ่อไปไหนล่ะ
อ๋อ
ได้ให้หมดเลย
เดี๋ยวเขามาหาด้วยวันนี้
อ๋อวันนี้พ่อจะมาหาพี่แฟรงค์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ดีมากดีมาก เดี๋ยวให้กินข้าวกันก่อนนะทุกคน
อันนั้นเขาเขากะเพราหมู
เขาเรียกว่ากะเพราหมู
อ๋อครับ เอาต่อครับ
อะไรเปล่า
อร่อยอร่อยกินเลยกินเยอะๆอร่อยก็กินเยอะๆเอาเลยกินเลย
กินเลย
พี่โยมทาซานกินเยอะๆนะเดี๋ยวค่อยคุย ทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะให้น้องๆเนี่ยกับพี่โยมเนี่ยกินข้าวไปก่อนนะเพราะว่าให้เขามีสติ
อืม
ขึ้นมาก่อนนะทุกคน
วันนี้พี่โดมพากระจำไปกิน ไปเต็มเห็ดก่อน แล้วพี่โดมก็กลับมาต้มตำมาม่า แล้วก็ตาตันก็ลงมาได้ข้างล่างตาตันก็มึนมึนชั่ว
อ๋อทาซานลงมาเล่นทาซานก็มึนหัว
ทีแรกตาตันหน้าตัวนี้ตาตันก็โดดบนต้นไม้เลย
อ๋อทีแรกหนักกว่านี้ก็โดดชนต้นมุงต้นไม้เลยเหรอ
ใช่ ตาตันเริ่มจำตัวเองได้
โอ้โห
จำตัวเองไม่ได้
ค่ะ ตาตันมุดชั่วไปหมดเลย
ทีหลังทาซานอย่าไปกินอีกนะรู้เปล่า อืมมันมาว่าที่เอาขวดตู้บ๊อบป่ะ
ฝนฝนตกตัวเบา อ๋อตก หน้าฟ้า
วันนี้พ่อก็ไม่ไม่ได้ทำแจงเก็บไว้ให้พ่อไปจ้าชาติมา
อ๋อวันนี้พ่อไม่ได้ทำแกงพ่อไปล่าสัตว์มา
ใช่
โอเค
เลยพี่ยมก็เลยห้าทับเอง
พ่อ พ่อทาซานอยากเจอพี่แฟรงค์เหรอ
พ่อลงมาตอนไหนเนี่ย
มาตอนไหนอะฝนมันจะตกแล้ว
จะตามพ่อมาหน่อยได้ไหมทาซาน
เอาไป เดี๋ยวก็ลงมา
เดี๋ยวก็ลงมา
ใช่ลงมาได้ขึ้นศาลแล้วมั้ง
อืม
เอาไป ไอ้โรเบิร์ต เดี๋ยวก็ลงมาแต่ดานเลี้ยงดู
นี่สาระตุ เหลือง เหลือง
คุณบดี เอาไป เดี๋ยวพ่อก็ลงมาที่แจง
เดี๋ยวพ่อก็ลงมาเหรอ
ใช่พ่อจะเอาอะไรมาฝากเดี๋ยวไม่รู้
เฮ้ยพ่อน้องทาซานมาแล้วพี่
นู่นนู่นมายัง
มาแล้วมาแล้ว มันจับเนื้อสัตว์มาด้วย
นี่นะครับผมพ่อน้องทาซานครับผม
เอาไป อยู่ที่จังโก้นะอยู่ตัว
พ่อน้องทาซานมาแล้วนะครับทุกคน
อืม
มึงจะมา
เหมือนเขาจะเอา เนื้ออะไรมาสักอย่าง
ตอนนี้ทาซานจะจำทุกคนได้ไหม
เอาสิให้ลูก เอาสิให้ลูกขวบเพื่อนมึง
พ่อน้องทาซานบอกว่าวันนี้เขาอยากจะคุยกับผมแน่เจ้าดำแล้วเว้ย
แล้วกินกิน
ตัวเนี้ย
เขาบอกว่าเขาเอาเนื้อหมูป่ามาให้ผมแล้วทุกคนเนื้อเจ้านี่อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เออ
เปิดอัดยาพาดู
โอ้โห
นี่เขาเอามาให้ผมนะโอเค
เนื้อหมูป่าไม้
เนื้อหมูป่ามาอีกแล้ว ได้กินเนื้อเนื้อหมูป่าจากพ่อน้องทาซานแล้ววันนี้น้อยหน่อยนะทุกคนดูดิ
อืม
แต่ก็ก้อนหนึ่งอ่ะไหนวะ
นี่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 
นี่ก้อนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม
นอมิวเลย
เออดีปะ
เขาบอกเขายังไม่ได้กินข้าวนะฮันนี่กู้โอ้ยว่ะ
โอ้โห
กู้สิเนี่ย
โอ้โห
จะได้จะได้ไม่มาจ้ะ
อิ่มแล้วก็วางไว้
แล้วก็วาง มาเดี๋ยวพี่นนท์ไปเก็บให้ เดี๋ยวพี่นนท์เก็บให้
เดี๋ยวน้องนนท์เก็บขยะนะ
อันนี้ว่ามึงกลับมันมึงก็ อันนี้อะไรมืออีกแล้วออกอ๋อ lebih kayak ya. อันนี้แล้วป้าเลี้ยงคุยเลยอันนี้
อืม
แล้วป้าเลี้ยงคุยเลยถึง
ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะ
เลยอะไรอ้อยอ้อยได้ อะไรเออมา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 
โอ้
เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นบัตรรองเท้าที่ซื้อให้เขานะเนี่ย
นี่ที่ที่หา
อืม
นี่รองเท้าไม้หอม
ไปที่ย อืม
แล้วก็เสื้อผ้าที่เอามา
นี่ว่า
นี่เยอะอันนี้อันนี้ชื่ออันนี้
ให้เขาด้วยนะเขาก็เริ่มใส่เสื้อแล้วนะ ฟันดำเป็ดเลยนะทุกคน
ที่เราพูดมูมูอ่ะ
อืม
เอาได้เดียวคือเอางูเดี๋ยวออน
ทาซาน
ครับ
พี่แฟรงค์อยากบอกกับพ่อทาซานว่าเดี๋ยวทาซานบอกหน่อยนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอ่ะ ไม่ต้องให้พ่อพาไปพม่าได้ไหมเพราะว่าไปก็เปียกเดี๋ยวไม่สบายอ่ะเป็นห่วงพี่พีเอฟซีเป็นห่วง
เอาได้เลย เอาได้เลยที่ไม่ได้ที่ที่อยู่กันที่ที่กันที่
เจอยู่เจอยู่
เขาบอกได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เย่ดีใจด้วยทุกคนพอน้องทาซานบอกว่าได้นะ กี่วันน้องทาซานถามดิเพราะเดือนนี้ฝนตกทั้งเดือนนะ
ฮะ
ไม่พูดดีบ้าง
โอ้แต่ละเบล
อ๋อเขาบอกเขาจะดูเดือนหนึ่ง
อยู่หนึ่งเดือน
ใช่
โอเคทุกคน
หนึ่งเดือน
นี่พ่อน้องทาซานคุยง่ายมากเลยนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่หนึ่งเดือนนะ และที่เขาจะมีธุระมาคุยพี่แฟรงค์เนี่ยคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อเอาเนื้อมาให้หรือเปล่าธุระเนี่ย
ใช่เอาเนื้อมา
อ๋อเอาเนื้อมาให้เว้ยในเลขาหนี
นี่เลยคันนี้เลย
อ๋อเขาบอกเขาไปยิงได้นะ พ่อทาซานก็
เข้าไปยิงได้นะครับคุณดู
เอาตัว
โอ้
น้องน้องเขาอ่ะ
เขาไม่กินขนมอะไรเลยนะทุกคน
น้องที่เหรอ
โอเคอยู่
ที่วัน อันนี้ก็น้องดีน้องดีน้องดีน้อง
พอน้องทาซานก็นานๆลงมาทีนะทุกคนดูขณะผมยืนถ่ายยังฝนตกเลยนะตอนนี้ พอน้องทาซานพูดแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยจะอยู่อีกหนึ่งเดือนนะเพราะว่า ทุกคนดูจากท้องฟ้าได้เลยว่าช่วงนี้ฝนมันตกเดินทางไปก็ลำบากนะ น้องทาซาน
ฮะ
แล้วเงินที่ให้ไปใช้ยังยังไม่ได้ใช้นะ
บ้านนะแล้วไปที่กันแล้วเออเยอะเยอะจะคุยกันไป
ได้อยู่
ไปเขาเก็บไว้อยู่ตัก
ครับอ๋อ พอพอทาซานเก็บไว้ใช่ไหม
ฮะ
โอเคดีมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพี่พี เอฟ ซี หลายๆคนก็เขาเป็นห่วงทาซานรู้เปล่า
ครับ
เขาไม่อยากจะให้ทาซานเนี่ยไป
ครับตุนตา
ครับผม ฝนมันตกเดี๋ยวกลัวไม่สบายอะไรแบบนี้ไง ทุกคนดีใจไหมที่พ่อน้องทาซานไม่ไปอ่ะ
ดีใจครับ
ดีใจมากๆครับ
ดีใจนะทุกคนตอนนี้
จะได้มาหาน้องทาซานบ่อย
ใช่
ใช่กัน
วันนี้ก็ได้เจอพ่อน้องทาซานอีกแล้วนะทุกคนผมดีใจมากๆเลยนะครับ
ใช่กันเน่าแล้ว
แล้วก็ขอบคุณพ่อน้องทาซานนะ ที่เอาเนื้อ <laughs> เนื้อหมูป่ามาให้ผมกินอีกแล้วโอ้โหทุกคนก้อนหนึ่งนะนี่ หมูป่าเป็นก้อนอย่างนี้เลยอ่ะเขาน่าจะหั่นมาสดๆเลยอ่ะนี่
ๆ
เอาไงทุกคนกลับยังหรือว่ายังไงหรือว่าพวกเองจะอยู่ก่อน
น่าจะกลับไปพี่ฝน
กลับไหม
ได้ฝนตก
ฝน
ใช่ฝนตกกลับใช่ไหมทาซาน
ฮะ
เดี๋ยววันนี้พวกพี่กลับก่อน
รู้เรื่องแล้วนะ
ครับ
นะ
เดี๋ยวพี่แฟรงค์มาหาบ่อยๆรู้เปล่า
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวพี่แฟรงค์มาหา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ่อยๆนะ ครับ
บ๊ายบาย
แล้วก็ทาซานก็รู้สึกเหมือนจะหนาวด้วยทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไง
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็
บ๊ายบายพี่โยมบ๊ายบายก่อน
ขอน้องทาซานได้แล้วนะครับผม
ไว้เจอกัน
พ่อน้องทาซานใจดีมากเลยนะ
มีเจอกัน
แล้วเขาถือไม้ลงมาตลอดเลยนะ
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ
คน ดีใจมากเลยนะครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตาม
นี่น้ำมันขึ้นแล้วก็พี่พี เอฟซีหลายๆท่านก็
ติดตามช่องนี้
น่าจะมีความสุขแล้วก็น่าจะ happy กับคลิปนี้นะเพราะว่าพ่อน้องทาซานอ่ะ
ก็อย่าลืม
เขาเป็นคนพูดเองว่าเขาจะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือน ผมบอกกับน้องทาซานทาซานลองถามพ่อดิว่าช่วงนี้ฝนมันตกเดินทางไปไม่ได้ ขอให้น้องทาซานเนี่ยอยู่อีกเดือนไหมอย่าเพิ่งไปอะไรแบบเนี้ยพอน้องทาซานก็ตอบตกลงว่าใช่เดี๋ยวเขาจะอยู่อีกหนึ่งเดือน เพราะว่าเขาเองก็ผู้ใหญ่พอแล้วนะเขาเองก็น่าจะรู้แหละว่าฝน ฟ้าอากาศมันเป็นยังไงทุกคนเอาอย่างนี้ผมก็ขอบคุณพ่อน้องทาซานที่เอาเนื้อมาฝากนะทุกคน ถ้ายังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ยังไงวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะทุกคนพร้อมน้องๆด้วยนะครับ ไปทุกคนไปละ